พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน FacebookLive ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ เป็นหัวข้อคำยืนยัน รัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เอาด้วยเด็ดขาด ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการพยายามอธิบายว่า ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านคสช.โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาล รวมกระทั่งองคาพยพจะอยู่ต่ออีกปีครึ่งเพื่อปฏิรูปประเทศ เพราะฉะนั้นเวลาการประเมินสถานการณ์ของประเทศเรื่องการปฏิรูปนั้น ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานั้น พลเอกประยุทธ์ยังยืนยันเลยว่า สามารถปฏิรูปได้ไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ไม่นับเรื่องการแก้ไขปัญหาของประเทศ บนหนทางของประชาธิปไตยนั้น เรามีความเชื่อกันว่า เราไม่มีวันที่จะได้ประชาธิปไตยมาจากเผด็จการโดยเด็ดขาด เช่นเดียว กับที่เราไม่มีโอกาสนี้นะครับจะได้ความยุติธรรมจากคนที่ไม่มีความยุติธรรมโดยเด็ดขาดฉันใด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการปฏิรูปประเทศไทยที่มีการหยิบยกพยายามอธิบายกันว่า ต้องมีพลเอกประยุทธ์เท่านั้นจึงจะมีการปฏิรูปประเทศไทยได้ ผมเองไม่เห็นเช่นนั้น ผมเองเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ได้โอกาสมาแล้วสองปี แล้วก็ปฏิรูปได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยปีนึงครับไม่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการปฏิรูปนั้น มันต้องเกิดขึ้นจากประชาชนเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะกำหนดทิศทางอนาคตของประเทศตัวเองอย่างไร มันไม่ใช่ใครที่คิดแทนให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่ออธิบายว่าเมื่อภูมิหลังในช่วงสองปีที่ผ่านมานั้น ในแต่ละเรื่องราวเนี่ยนะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่สำเร็จ ในรัฐเหมือนเรื่องการศึกษาแม้พยายามหยิบยกว่าที่นายสุเทพอธิบายว่าพลเอกประยุทธ์ลงนามมาตรา สี่สิบสี่ ให้เรียนฟรีถึง สิบห้า ปี แต่ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านเหลือ สิบสอง ปีนะ เพราะว่าคำสั่งอื่นใดจะไปขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้หลังจากที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้อย่างสมบูรณ์กันแล้วนี่ไม่นับเรื่องสาธารณสุขก็ยังจะต้องตีความกันวุ่นวายกันไปหมด ผมมีความเห็นอย่างนี้ก็คือว่า ตราบใดที่ไม่เชื่อมั่นในอำนาจของประชาชน ผมไม่แน่ใจว่าประชาชนที่ไปร่วมทางกับนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น จะเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เหมือนกับนายสุเทพหรือไม่ เพราะนายกสิทธิ์พิรมบอกว่าไม่เห็นด้วยกับสุเทพเทือกสุบรรณกรณีคปปร่างบวรศักดิ์ก็ลาออกจากกปปส แต่ผมเชื่อประชาชนจำนวนมาก ที่เข้าใจว่าประชาชน นะครับที่เข้าใจว่าประชาธิปไตย โดยสมบูรณ์นั้น อำนาจต้องเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แต่นี่มันชี้ได้ชัดว่ายิ่งสมบูรณ์ บ้านเมืองยิ่งเป็นเผด็จการอำนาจไม่เป็นของประชาชน หลักใหญ่ใจความเนี่ยครับ พี่น้องอย่าได้วอกแวกเลยว่า ยึดหลักว่า นายกรัฐมนตรีมาจากไหนสวมาจากไหน องค์กรอิสระมาจากไหนสสวิธีการได้มันได้มาได้มาอย่างไร ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมาตราอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่ออำนาจของประชาชนมันไม่เหลืออยู่เนี่ย ประชาชนถูกใช้มาเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องประดับตั้งแต่ขั้นตอนเรื่องประชามติ ว่าถ้าได้รัฐธรรมนูญผ่านฉันทามติประชามติจากประชาชนแล้ว ก็จะได้เป็นเครื่องการันตี หลังจากนั้นไปบ้านเมืองจะเป็นเผด็จการอย่างไรก็ช่าง แต่ได้ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยทั้งที่ตัวที่แท้จริงเป็นเผด็จการนั้นผมไม่อาจที่จะรับได้ วันนี้ก็เช่นเดียวกันผมไม่เชื่อว่าการปฏิรูปจะเกิดขึ้นกับบุคคลใด แต่การปฏิรูปต้องเกิดขึ้นกับประชาชนทุกคนที่เขาจะต้องตัดสินใจ อย่าได้พยายามอธิบาย ว่าเหตุที่ต้องการจะรับ เพราะต้องการให้มีการปฏิรูปความเชื่อเรื่องการปฏิรูปแตกต่างและที่ผ่านมาสองปีก็เป็นคำตอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมีความเชื่อแตกต่างกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ และผมเชื่อว่าคนในกปปสจำนวนมาก ที่ไปร่วมเป่านกหวีดกับนายสุเทพเห็นต่างเรื่องประชาธิปไตยอันสมบูรณ์อย่างแน่นอน มันไม่มีความเป็นอันสมบูรณ์ใดนะครับที่ประชาชนไม่มีส่วนในการกำหนดอะไรได้เลยถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเป็นไม้ประดับของคำว่าประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นคำยืนยันจากผมอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่มีวันที่จะเห็นด้วยหรือเอาด้วย นะครับกับรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะเนี่ยนะครับการยอมรับรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเท่ากับยอมรับอำนาจของเผด็จการนั่นเอง มันไม่ใช่นี่นะครับ วันสองวัน แต่มันจะอยู่เนี่ยนะครับระยะเปลี่ยนผ่านห้าปีคือแปด ยุทธศาสตร์ชาติอีกยี่สิบปีรัฐธรรมนูญแก้ไขไม่ได้เลยก็ว่าได้ บ้านเมืองในวันข้างหน้าใครจะรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองยังทายท้านายสุเทพว่า ถ้าเชื่อว่า ประชาธิปไตยอันสมบูรณ์นั้น เป็นความเชื่อของนายสุเทพเทือกสุบรรณอย่างนั้นเราก็ควรจะมาดีเบตกัน ไม่ต้องตามใครไม่ต้องมีพิธีกรมีเพียงแค่กรรมการจับเวลาเท่านั้นเองเอาทาง FacebookLive นี่แหละ เพื่อได้ช่วยกระตุ้นเลยนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์ใครเห็นด้วยกับนายสุเทพเขาก็เอาแบบนายสุเทพเห็นด้วยกับผมก็เอาด้วยกับผม ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเป็นสิทธิของประชาชน ว่าจะเห็นด้วยกับใครสำคัญที่สุดก็คือว่าเรานะครับจะร่วมกันในการสร้างความตื่นตัวให้กับประชาชน จังหวัดพิจิตรลิงยังตื่นตัวเลย นะครับก็ขอร้องส่งท้ายว่า นะครับ ว่าไม่ใช่ไปป้องกันลิงที่อื่นๆนะครับเดี๋ยวลิงจะลุกฮือขึ้นมาทั้งประเทศนะครับรวมกระทั่งว่าท่านจะมีการย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะลิงเนี่ยมันก็ชักจะมากเกินไป เอากันเป็นว่า หลักใหญ่ใจความของรัฐธรรมนูญนั้น มีการเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยสำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้พื้นที่ของการไม่เห็นด้วยนั้นถูกรุกรานทุกรูปแบบ กรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มีการเข้าไปค้นกัน และก็ได้ซองจดหมายได้อะไรกันเนี่ยนะครับ และก็ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นความผิดใหญ่โต ทั้งที่เนื้อหาในจดหมายนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจลองตอบมาสิครับว่าผิดมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองในเรื่องไหนบ้าง ถ้าไม่เข้าข่ายมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองจะส่งจดหมาย FacebookLive ทาง YouTube หรือจะออกโทรทัศน์วิทยุเป็นสิทธิที่ทำได้กันทั้งนั้นนะครับ ต้องคิดวันที่บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยบ้าง นะครับว่าวันข้างหน้าพวกท่านจะอยู่อย่างไรกัน บ้านเมืองที่เป็นเผด็จการดูเสมือนหนึ่งว่าทำอะไรได้ทุกเรื่องถ้ามันไม่ผิดก็คือไม่ผิด จะส่งจดหมายหรือจะโดยวิธีการอื่นใดก็ตามถ้าไม่เข้าข่ายมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการกันได้อยู่แล้ว ปัญหาก็คือว่าการประโคมผมข่าว ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินทั้งที่เนื้อหาถ้ามันผิดกฎหมายหนังสือพิมพ์แนวหน้าติดคุกก่อนเพื่อนเพราะนำไปเผยแพร่ฉบับเต็มอยู่ในหน้าหนึ่ง แต่ว่าเวลานี้ต้องการสร้างบรรยากาศความน่ากลัวให้เกิดขึ้น ผมบอกว่า เราอย่าได้ไปกลัวเลยครับลิงยังไม่กลัวเลยนะภาษาอะไรกับคน และอย่าไปเที่ยวคิดว่าใครจะอยู่เบื้องหลังลิง นะครับมันชักจะมากไปแต่เอากันเป็นว่า วันที่เจ็ดสิงหานี่ครับ ประชาชนจะได้ออกไปใช้สิทธิ์ผมไม่เชื่อว่าประชาชนจะไม่รู้ว่าวันที่เจ็ดเขาต้องทำอะไร ผมไม่เชื่อว่าประชาชนจะไม่รู้ว่า รับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญอะไรจะเกิดขึ้นผมเชื่อคนไทย ว่าเขารู้และรอวันตัดสินใจ วันที่เจ็ดสิงหาคมนายจตุพรพรหมพันธุ์จะไปใช้สิทธิ์ลงประชามติอย่างแน่นอน โดยไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างเด็ดขาดพบกับ FacebookLive ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ